สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย ตกงานเสี่ยงตกงาน YouTube เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะพี่น้องขา มื้อนี้มาดามหน่อยสิยกจังซี่ค่ะพี่น้อง มาเล่าสู่พี่น้องฟัง ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตว่ามันจะเป็นแบบไหนสำหรับคนที่อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยเนาะค่ะ จากการอ่านข่าวหลายๆข่าว สุ่มเสี่ยงกับการตกงาน คนที่ตกงานก็มีเยอะอยู่แล้วปัจจุบัน แต่สุ่มเสี่ยงในการตกงานก็จะมีเพียบ โรงงานจะปิด โรงงานจะปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงเราก็ไม่รู้ บริษัทห้างร้านจะทำการปิดลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งคนที่ทำงานปัจจุบันก็มีอัตราการเสี่ยงเยอะ เสี่ยงหลาย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะปิดลงตรงไหน ตอนไหน ไม่รู้ว่าเราจะตกงานตอนไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาดามหน่อยก็เลยอยากจะมาชี้ช่องทางหาเงิน ช่องทางทำกินค่ะพี่น้องค่ะ การที่ขึ้นหัวข้อว่า YouTube ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเนาะพี่น้องเนาะ มาดามหน่อยจะเล่าให้พี่น้องฟังจังซี่ค่ะว่า กรณีที่คนตกงานอยู่แล้ว เราก็ดิ้นรนเพื่อที่จะหารายได้ เพื่อที่จะจุนเจือครอบครัว แต่ส่วนคนที่ทำงาน ณ ปัจจุบันเราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าการที่เรามีงานทำทุกวันนี้ ความแน่นอนมันไม่มี ความจริงจังแน่นอน 100% มันไม่มี ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตกงานตอนไหน ไม่รู้ว่าเราจะไม่มีงานทำ ณ ตอนใดเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นก็คือมาดามหน่อยอยากจะมาแนะนำช่องทางหาเงิน ช่องทางสร้างรายได้ คือจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยเองก็เป็นคนที่ทำ YouTube ใหม่ อยากเป็นยูทูบเบอร์คนดังเหมือนกัน แต่คราวนี้ก็คือมาดามหน่อยใช้แรงจูงใจจากคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว ก็เลยอยากมาแนะนำให้พี่น้องฟังค่ะ แนะนำแบบใดคะ กรณีมาดามหน่อยก็เพิ่งทำได้เดือนที่ 6 เดือนที่ 6 ค่ะพี่น้อง แต่ผ่านกฎทาง YouTube มา 5 เดือน เดือนนี้เดือนที่ 6 ก็คือโฆษณาเข้า แล้วก็รอสะสมเหรียญ 10 เหรียญก่อน ซึ่งตอนนี้ใกล้จะครบ 10 เหรียญ แล้วต่อไปก็จะสะสมให้ครบ 100 เหรียญ ถึงจะมีเงินเข้าเนาะพี่น้อง ตามกฎถึงเป็นแบบนั้น อันนี้เฮาก็รอเบิ่งว่าเป็นแบบใด แต่คราวนี้มาดามหน่อยจะแนะนำพี่น้องจังซี่ว่า ทำไมถึงบอกว่า YouTube เป็นอีกหนึ่งทางเลือก หนึ่งทางเลือกนี่มาดามหน่อยบอกว่าทุกคนที่ทำงานทุกวันนี้ หรือแม้กระทั่งคนที่ตกงานแล้ว เราก็พยายามหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาเองเฮาก็บ่ฮู้ว่าเราจะไปหางานแบบไหนอะไรทำ YouTube ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากแนะนำพี่น้องค่ะ เพราะว่าต่อไปนี้นะ ต่อไปนี้นะ คนตกงานเยอะขึ้น ต่อไปคนก็ตกงานเยอะขึ้นมากขึ้นเป็นหลายล้าน เป็นล้านล้านคนค่ะพี่น้องค่ะ บริษัทห้างร้านปิดตัวลง เลิกจ้างพนักงานกะทันหัน ฉุกละหุกฉุกเฉิน เฮาก็บ่ฮู้บ่แน่ใจเนาะค่ะพี่น้อง มาดามหน่อยก็เลยอยากจังซี่ว่า การที่มาทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันใช้เวลาก็จริงค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเราลงมือทำซะ มันก็จะอาจจะเป็นรายได้ที่สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะพี่น้องคะ อย่างน้อยๆก็เราเอาแรงจูงใจจากคนที่เพิ่นสำเร็จแล้ว เพิ่นสำเร็จแล้วนี่ก็หมายถึงว่าเพิ่นก็ใช้เวลาเหมือนกัน เพิ่นก็เริ่มต้นจากที่โนเนม ไม่มีคนรู้จัก ไม่มีใครรู้จักนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็มาทำ YouTube ทำคลิปกิน คลิปนู่นคลิปนี่ ชีวิตประจำวันลง YouTube หลังจากนั้นแล้วก็กลายเป็นยูทูบเบอร์คนดัง มีคนติดตาม มีคนนี่ หลังจากที่เฮามีคนติดตามแล้ว การ YouTube นี่มันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้เงินจากตรงนั้น หมายถึงว่ามีการโฆษณา หมายถึงว่าผ่านกฎทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการโฆษณาเข้า หลังจากนั้นแล้วเขาจะแบ่งส่วนในการโฆษณามาให้เราอาจจะบาท 2 บาทก็แล้วแต่ มันเป็นการสะสมค่ะพี่น้องค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องทั่วโลกนี่แหละค่ะว่า การที่เราทำคลิปลงใน YouTube อยากจะเป็นยูทูบเบอร์คนดังนี่มันก็ต้องอาศัยคนติดตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยากมาเป็นแรงจูงใจเอามาให้พี่น้องคิดในส่วนที่เป็นทางเลือกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นทางเลือก เพราะว่าการทำ YouTube ทำคลิปอะไรลง YouTube การที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย มันก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ถึงว่ายาก ไม่ได้ถึงว่าง่าย เพียงแต่ว่าเราใส่ใจค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้พี่น้องใส่ใจ อยากให้พี่น้องใช้คำว่า YouTube เป็นยูทูบเบอร์เป็นทางเลือกเพื่อที่จะมีรายได้จุนเจือครอบครัว ถ้าสักวันหนึ่งขณะที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้ สักวันหนึ่งเราตกงาน เราจะทำอย่างไร สักวันหนึ่งเราไม่มีงานทำค่ะพี่น้องคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเฮ็ดงานหยัง ไปเฮ็ดงานอิหยัง ไปสมัครบอกแบบใด เพราะว่าส่วนมากเนี่ย เว้าจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ เล่าให้พี่น้องฟังจั่งซี้ว่า ในอนาคต ในอนาคตก็หมายถึงว่าเดือนนี้ เดือนหน้า ปีนี้ ปีหน้า ไม่นานนี่แหละค่ะ ทุกคนจะทำงานอยู่กับ สังเกตเบิ่งบ่ค่ะพี่น้อง ทุกคนจะทำงานอยู่ที่บ้าน แม้กระทั่งทุกวันนี้ แต่ก่อนเขาก็จะมีบอกว่า เราจะไปซื้อของเราก็ต้องไปเดินห้าง เดินนู่นเดินนี่ แต่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยขึ้น เราจะเช็คเปรียบเทียบ สมมุติว่าพี่น้อง สมมุติว่าจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าสักอย่าง มันก็จะมีโฆษณาว่าห้างร้านนั้นมีราคาเท่านี้ แล้วก็มีการแค่คลิกลงไปในมือถือเราเท่านั้นเองก็มีการสั่ง นั่นก็หมายถึงว่ามันแสดงให้เห็นแล้วว่าการที่จะมีลูกจ้าง การที่จะมีคนทำงานที่ออฟฟิศหรือที่โรงงานที่อะไรก็ตามเนี่ย มันจะน้อยลง น้อยลงนี่หมายถึงว่าคนใช้จ่ายทางอินเทอร์เน็ต คนสั่งของทางอินเทอร์เน็ต เห็นบ่ค่ะพี่น้อง สมัยนี้วิวัฒนาการหลาย เช่นอยากกินอะไรก็แค่สั่งว่านู่นว่านี่ แล้วก็ให้เข้ามาส่ง นั่นมันเป็นวิวัฒนาการ ซึ่งต่อไปนี้คนอาจจะอยู่บ้านมากขึ้น แล้วก็ จะช้อปปิ้ง จะกิน จะเที่ยว จะอะไรต่างๆ เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ในอินเทอร์เน็ต เป็นการสั่งการอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง มันเป็นระบบไฮเทคขึ้นมา นั่นก็หมายถึงว่ามันจะส่งซิกแล้วว่า ต่อไปนี้คนจะอยู่บ้านมากขึ้น คนตกงานอัตโนมัติ คนจะอยู่บ้านมากขึ้น แล้วคนเองก็จะไม่ได้ค่อยได้ทำงาน เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันทำงาน เขาเรียกอะไรอะ อินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะพี่น้อง ทำงานทางโซเชียล สั่งของกินของอยากนู่นอยากนี่เป็นการสะดวกสบายทางออนไลน์ค่ะพี่น้องค่ะ นี่มันก็แสดงให้เราเห็นว่าเราต้องวางและวางอนาคตเราแล้วว่า การทำทุกวันนี้มันก็ไม่ได้จีรังยั่งยืน แต่ถ้าสมมุติว่าเราหาอะไรที่มารองรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันก็ไม่แน่นะพี่น้องนะ กรณีที่เรายังมีงานทำอยู่ แต่สักพักหนึ่งอาจจะตกงานโดยที่เราไม่รู้ตัว อย่างหลายคนที่เห็นตามคงตามข่าว แม้กระทั่งคุรุสภา แม้กระทั่งไผๆ ที่มีการตกงานแบบบ่รู้ล่วงหน้าแบบนี้นะคะพี่น้องนะ มันก็เป็นการที่อยากจะแนะนำค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยก็อยากจะออกมาแนะนำให้พี่น้องว่า YouTube ก็เป็นหนึ่งทางเลือกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันบ่ต้องลงทุนหยัง แค่ทำคลิปอะไรก็ตาม ตามชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็คนบ้านเฮาเอง คนทั่วโลกเองเนี่ยก็ช่วยกันค่ะพี่น้องค่ะ คนนั้นลงคลิป คนนี้ลงคลิปก็เบิ่งกันต่อกัน มันก็บ่แน่ บางทีคนเราบ้านๆ คนเราธรรมดาธรรมดานี่ก็สิอาจจะเป็นคนโด่งคนดัง มีคนติดตาม ทำคลิปนู่นคลิปนี่ แล้วมีคนติดใจ มีคนติดตาม มีคนให้กำลังใจ มันก็จะกลายเป็นว่าเราได้เงินจากตรงนั้นค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า YouTube เนี่ย เราทำคลิปลงไป เราก็ทำให้มันได้ตามกฎระเบียบของเขา เช่น ถ้าเราทำคลิปอะไรลงไปเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ย มันก็จะมีคน กฎของเขาก็แค่กดติดตาม มีคนติดตาม 1,000 คน แล้วก็มีคนวิวเข้าไปดู มานั่งดูนั่งชมนี่แหละ 4,000 ชั่วโมงแบบนี้ มันก็คือสองข้อ ถ้าพูดถึงว่ายากไหม ก็ยาก ถ้าพูดถึงง่ายไหม ก็ง่ายค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าลงมือทำ ลงมือทำ ขยันโฟกัส ทำอะไรก็ตาม ทำให้มันสม่ำเสมอ มั่นใจ มั่นใจ มุ่งมั่นแบบนั้นนะ มันก็บ่เกินความคาดหมาย บ่เกินความมุ่งหวังหรอกค่ะพี่น้องค่ะ บ่เกินความตั้งใจ บ่เกินความที่เฮาอยากเป็นอยากได้หรอกค่ะพี่น้อง คิดว่านะ เพราะว่าอยากให้พี่น้องไปเอาแรงใจจั่งซี้ว่า ไปเอาแรงใจจากคนอื่นที่เพิ่นประสบความสำเร็จ ทำไมเพิ่นมีอยู่มีกิน ทำไมเพิ่นไม่ได้ทำงานอะไรเลย เพิ่นเป็นแค่ยูทูบเบอร์คนดัง ยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามเท่านั้นเอง แต่เพิ่นก็มีสร้างเนื้อสร้างตัว มีเงินมีทองขึ้นมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีพได้ ให้ไปเบิ่งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเอามาเป็นแรงจูงใจให้เฮาแบบนี้นะค่ะพี่น้อง อันนี้มาดามหน่อยก็เลยอยากมาเล่าสู่พี่น้องฟัง ต่อไปนะพี่น้องนะ ต่อไปเนี่ย ไม่ว่าเมืองไทยหรือเมืองนอก ไม่ว่าทั่วโลกอะไรก็ตาม ส่วนมากคนจะอยู่บ้านกัน อย่างเช่นทุกมื้อนี้ก็ คิดว่าไอ้โรคภัยที่ไวรัสที่มันเข้ามาเนี่ย มันก็เหมือนแสดงให้เห็นแล้วล่ะว่า ทุกคนก็คือไม่ต้องออกไปพบผู้คนมากมาย ให้คนอยู่บ้าน ให้คนทำอะไรก็ตามที่อยู่บ้าน ทำอินเทอร์เน็ต ทำออนไลน์ ค้าขาย หาอยู่หากินทางออนไลน์ นี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าในอนาคตนะคะพี่น้อง ในอนาคตมันก็ไม่แน่ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผู้คนอยู่บ้านมากขึ้น แล้วก็จะกินจะอยู่เราก็ใช้ทางออนไลน์ทำงาน มันก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่จ้างคนแล้ว ไม่มีพนักงานมากมายแล้ว นั่นก็แปลว่าการตกงานของเราก็จะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเลย อันนี้ก็จะฝากไว้ให้พี่น้องค่ะพี่น้องขา บ่ต้องไปเอาคนที่ไม่สำเร็จมาสร้างเป็นแรงจูงใจตัวเอง อยากให้พี่น้องไปเอาคนที่เขาประสบความสำเร็จในด้านยูทูบเบอร์ ในด้านโซเชียล ในด้านออนไลน์ ในด้านเน็ตนี่แหละค่ะพี่น้อง เอามาเป็นแรงจูงใจแล้วลงมือทำ อยากให้พี่น้องเป็นแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังมาดามหน่อยสิมาเล่าสู่ฟังหลายๆ เกี่ยวกับเรื่องยูทูบ หลายๆ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แต่อยากให้พี่น้องฟังคลิปนี้แล้วอยากให้พี่น้องลงมือทำค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปหวั่นว่ามีไผเบิ่งบ่ บ่มีไผเบิ่ง มีคนส่ำใด โซเชียลเนี่ยมันไม่แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ พอเราทำนู่นทำนี่ เป็นการทำคลิปที่เป็นคอนเทนต์บ้านๆธรรมดานี่อาจจะถูกใจพี่น้องหลายคน อาจจะถูกใจพี่น้องทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ทำให้เรามีรายได้ตรงนั้นขึ้นมาผ่านกดไวขึ้น มีรายได้ไวขึ้นแบบนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็การรายได้ก็ไปดูคนที่เขาสำเร็จแล้ว เขามีรายได้อย่างไร เราก็ไปก๊อปปี้เขา ไปเอา ไปดึงดูดตรงนั้นมา เพื่อที่จะมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจให้เฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะที่มาดามหน่อยยกมาเล่ามื้อนี้ก็คือ ตกงาน เสี่ยงตกงาน บริษัทห้างร้าน อะไรก็ตามจะมีการปิดตัวลงมากขึ้นเรื่อยๆ คนตกงานเป็นหลายล้านคนขึ้นเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้ทำเถอะ ลงมือทำเถอะ ยูทูบเบอร์ ยูทูบ ทำคลิปลงยูทูบเป็นยูทูบเบอร์ก็ไม่เสียหลาย ลงมือทำ ณ วันนี้ อนาคตเราก็อาจจะทำให้เรามีอยู่มีกินกับการที่เป็นคนออนไลน์ เป็นคนยูทูบ เป็นคนยูทูบเบอร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ให้กำลังใจพี่น้องค่ะ หยิบยกมาให้พี่น้องฟัง อยากให้พี่น้องตั้งใจ อยากให้พี่น้องโฟกัส อยากให้พี่น้องหันมาค่ะพี่น้อง หันมาเฮ็ด บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าการทำยูทูบเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ได้เสียเงินเสียทองอีหยัง อยากให้พี่น้องมาเบิ่ง โอเคนะคะพี่น้องค่ะ มื้อหลังเดี๋ยวสิมาขยายให้พี่น้องฟังใหม่ ให้เกี่ยวกับยูทูบนี่แหละ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ